สวัสดีครับ เช้าวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใกล้จะปีใหม่ไทยกันแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแชร์ตัวโปรแกรม สาม ดี Explorer นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยมีปัญหานะครับ เวลาจะวิวไฟล์ที่เป็นไฟล์ สาม ดี เอส นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นมาบ่อยๆนะครับ ไฟล์ สาม ดี เอส เนี่ยไม่สามารถพรีวิวใน Windows Explorer ได้นะครับ จะขึ้นเป็นไฟล์ สาม ดี เอส ในลักษณะนี้นะครับนั้นวันนี้ก็เลยเอามาแชร์กันแต่ก่อนอื่นเลยก็มาเช็คข่าวข่าวข่าวสารบ้านเมืองกันตามปกตินะครับ วันนี้มีอะไรบ้าง จากแบงค์เว็บไซต์ Bangkok Biz นะครับ อสังหา Roadmap คลิกเช็ค เตรียมพร้อม พี ดี พี เอ ของหน่วยงานพระราชบัญญัติคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคล กรมอุตุนิยมวิทยา Invert ส่องอสังหาเมื่อไหร่ก็ตามมีวิกฤตใหญ่ๆ อย่างวิกฤตโควิด หรือว่าสงครามนะครับ หรือว่าอะไรที่เป็นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย ก็อสังหากับการเงินจะไปก่อน เมื่อหมดวิกฤตเมื่อไหร่ ก็อสังหากับการเงินก็จะกลับมาก่อนเป็นอันดับแรก อันนี้เป็นเรื่องปกติของวัฏจักรธุรกิจนะครับ ผมอ่าน อันนี้ก็อ่านมานะครับ จากบทความสักที่หนึ่ง โอเค เรามาดูกันก่อนข่าวใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ จะมีเรื่องทำเนียบขาวระบายน้ำมัน อเมริกาผลิตน้ำมันเองได้แล้วนะครับ ในการขุดน้ำมันจากระดับชั้นถ่านหินเขาคิดค้นเทคโนโลยีมาได้แต่น้ำมันของเขาจะแพงเขาเก็บไว้ใช้ของเขาเอง ส่วนแพงกว่าน้ำมันที่ขุดจากได้ทางตะวันออกกลางนะครับ โอเค เรามาดูการโปรแกรม สาม ดี Explorer นะครับ ก็เป็นโปรแกรมนี้ที่เอาไว้วิวไฟล์ สาม ดี เอส อย่างที่พูดได้ฟังเมื่อครู่ไปแล้วนะครับ ตัวโมเดลเองนะครับ ตัวตัวโปรแกรมเองเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ แล้วก็โปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรมนี้เป็น zip ไว้นะครับ ก็คลิกขวาก็ระเบิดออกมานะครับ จริงๆแล้วเข้าไปหาจากที่หน้าเว็บเขาเองก็ได้นะครับ search คำว่า สาม ดี Explorer ก็จะเป็นโปรแกรมในลักษณะนี้ก็ดับเบิลคลิกนะครับ next แล้วก็ start แล้ว install ไปเลยนะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วผมก็จะไม่ลงอีกนะครับ เป็นไฟล์เป็นเป็นเป็นโปรแกรมเก่าและสำหรับไฟล์สำหรับ Windows เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ แต่ว่าก็ยังใช้ได้ดีนะครับ ผมก็ยังใช้เอาไว้พรีวิวอยู่เพราะว่าเวลาเราจะวิวไฟล์ที่เป็น สาม ดี เอส มันก็ลำบากอยู่ Windows Explorer บอกไม่ได้ครับ ก็เสร็จแล้วก็ไปที่ browse ที่โฟลเดอร์ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะครับ แล้วก็ไปวิวได้เลย แล้วก็สามารถดูวิวไฟล์ สาม ดี เอส ได้ทุกอันเลย บางอันก็ติดในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยก็พรีวิวไป ช่วยให้เราสามารถเลือกโมเดลได้เร็วขึ้นนะครับ มากเลย แล้วก็สามารถดูโมเดลได้ชัดๆด้วย ไม่ต้องเรนเดอร์ก่อนที่เราจะ Import เข้าไปในไฟล์ สาม ดี Max หรือว่า SketchUp Revit โปรแกรมต่างๆ ก็จะเห็นเนื้อโมเดลได้ละเอียด พอสมควรก่อนที่เราจะไปลงแสง V-Ray หรือ Corona หรือใดๆก็ตาม หรือโปรแกรมพวก Render Engine ต่างๆ นะครับ เพราะส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนช่วงนี้ผมก็จะใช้แต่ Unreal Engine นะครับ ก็ Import ได้เหมือนกันนะครับ